สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ KaneDo Gaming นะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาทำการอัปเดตเจ้าแอป TRX World กันหน่อยนะครับผมว่าผ่านมาเนี่ย 9 วันแล้วนะครับผมตั้งแต่ที่ผม รีวิวไปครั้งก่อนนะครับผมว่า 9 วันเนี่ยยังถอนออกได้ปกติอยู่ไหมนะ มาให้เข้าไปดูที่ My นะครับผม แล้วก็ไปที่หัวข้อ Finance Record นะครับ เห็นไหมฮะ ผมเล่นตั้งแต่วันที่ เดี๋ยวไปดูกันสิ ตั้งแต่ผมสมัครวันที่ 8 นะครับผมก็นับเป็นวันที่ 9 เลยเนาะก็คือฝากเข้าไปนะครับ เพราะว่าผมฝากวันที่ 9 นะ เห็นไหมฮะ 9 เดือน 6 เนาะแล้วก็ อันนี้สมัครได้มา 888 TRX เนาะแล้วก็ได้ค่าคอมเนี่ย ก็คือ 444 นะครับผมประมาณนั้นค่าคอมก็จะได้ 5.5% นะครับผมของยอด ตรงนี้นะครับที่เอามารวมกันเนาะโอเค แล้วก็นี่ครับทำการถอนวันแรกเลยวันที่ 9 นะครับ ก็ 1.37 TRX นะครับผมแล้วก็ ถอนได้ปกตินะครับเรื่อยๆนะเพื่อนๆเห็นได้เลยครับว่าวันยังถอนได้ปกติจนถึงวันที่ล่าสุดนะครับผม วันที่ล่าสุดอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ฮะ วันที่ 17 เดือน 6 นะครับผมก็ยังทำการถอนได้ปกติอยู่เนาะ 1.37 นะครับผมแล้วก็มี เพื่อนๆเข้ามา ลงทะเบียนผ่านลิงก์ของผมด้วยนะ แล้วก็ฝากเงินมานี่ครับเห็นไหมฮะ Invest ลงทะเบียนนะครับผมก็จะได้มา 188 นะครับเลเวล 1 เนาะแล้วก็ ทำการฝากเข้ามาเห็นไหมฮะ Deposit นะครับผมก็จะได้ 5.5 เหรียญนะครับผมก็ 11% ของจำนวนที่เขาฝากเข้ามาเนาะอันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาเป็นทีมเดียวกันด้วยนะโอเคครับผม มา เดี๋ยวสิไม่สิ ตรงนี้ใช่ไหมให้ดูก่อนวันที่ 17 เนาะให้เราเข้าไปดูหน่อยว่าเข้าไหม ตืดตืดตืดเห็นไหมฮะ วันที่ 17 นะครับก็ยังเข้าปกติอยู่เนาะ 1.37 TRX นะครับผม นี่เลย วันที่ 17 นะครับผมถอนได้ปกตินะ โอเคก็คือว่าแอปก็ยังถอนเข้าออกได้ปกติเรื่อยๆนะฮะยังไม่ได้บินหนีนะประมาณนั้นโอเค สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่สนใจก็เหมือนเดิมเนาะก็ สมัครผ่านลิงก์ผมก็ได้นะครับผมตรงนี้นะครับผมถ้าใครอยากเข้ามาร่วมเป็นทีมเดียวกันเนาะก็ถ้าเพื่อนๆมีลิงก์ของตัวเองแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปให้คนที่สนใจสมัครต่อได้นะครับผมก็จะทำให้เราได้กำไรแล้วก็ทุนคืนไว ยิ่งขึ้นนะครับผมตรงนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับผมการลงทุนทุกอย่างนะครับมีความเสี่ยงนะครับ ศึกษาแล้วก็ตัดสินใจก่อนลงทุนนะครับผมโอเคครับมาเรามาดูกฎกันหน่อยครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับผมจะได้ยังไงกันบ้างมาเรามาดูที่พื้นฐานก่อนนะครับผมก็คือ VIP 1 เนี่ย เติมตั้งแต่ 0 ถึง 2,900 นะครับผมก็จะได้รับค่าคอมอยู่ที่ 5% เนาะถอนได้ทุกวันวันละ 2.8% นะครับผม แล้วก็ VIP 2 เติม 3,000 ถึง 9,900 นะครับผมค่าคอม 5.5 ถอนได้วันละ 2.90% นะแล้วก็ตามระดับไล่ลงไปนะครับอันนี้เพื่อนๆอยากได้วันละเท่าไหร่ก็สามารถเติมได้เท่านั้นนะครับผมโอเคแล้วก็ดูในส่วนของ การเชิญเมื่อกี้นะครับผมที่ให้ดูเนาะก็คือเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเลเวล1สมัครต่อจากเราเนี่ยก็จะได้188เหรียญ TRX นะครับผม เลเวล2 88เลเวล3 58เนาะแล้วก็จะได้ เพื่อนๆที่ทำการ ฝากเงินเข้ามาในแอปเนี่ยเลเวล1เราก็จะได้ 11% เนาะเลเวล2ก็จะได้ 6% เลเวล3ก็จะได้ 3% นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการซื้อขายนะครับส่วนลด1 10 2 5 3 3นะครับแล้วก็อื่นๆก็ตามระดับเลเวลตรงนี้ไปนะครับผมก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยก็ถือว่าเท่ากันหมดทุกเลเวลนะฮะ VIP นะฮะ โอเค คนที่จะสมัครนะครับผมก็นี่เลย หน้าตาขั้นตอนการสมัครก็จะประมาณนี้เนาะก็ให้กรอก user email ของเรานะครับผมแล้วก็ login password นะครับแล้วก็ security นะครับผมตรงนี้ให้ใส่เหมือนกันเลยนะแล้วกด sign up นะครับผมมันก็จะไปเด้งหน้า login นะครับผมและให้เรา login เสร็จปุ๊บแล้วก็ให้เราทำการฝากเงินนะครับถึงจะถอนเหรียญออกได้นะโอเคประมาณนี้นะครับขั้นตอนการสมัครนะครับ ตอนนี้ทีมเดี๋ยวไปดูทีมของผมกันบ้างนะครับว่ามีอะไรยังไงกันบ้างเนาะ เราก็สามารถตรวจเช็คทีมของเราได้จากหน้าต่างนี้นะครับ ก็ตอนนี้ของผมมีอยู่ประมาณ เลเวล1เนี่ย15คนนะครับผมเลเวล2 2คนนะก็นี่เลยตามด้านล่างนี้เลยนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนกันมานะที่นี้ด้วยนะโอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการ ฝากเพิ่มนะครับผมเพราะว่าอยากได้ยอดให้มันเพิ่มขึ้นเนาะเข้าไปที่หัวข้อฝากเลยกันนะCopy address นะครับผม ผมจะทำการฝากอีกสัก แต่ว่าในนี้เราต้องเลือกเป็นถอนเนาะ กลับไปก่อน เลือกหัวข้อ withdraw นะครับผม ฝากเป็น TRX X โอเค address วางเลยเมื่อกี้ที่เราNetwork Tron นะครับผม เลือกกระเป๋าของเรา TRX นะ ผมจะฝากอีก100เหรียญนะครับผมก็โดนหักไป1เหรียญนะภาษีโอเคทำการฝากเข้าไปเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่โค้ดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ใส่โค้ดเรียบร้อยก็กด confirm ไปเลย แล้วก็ทำการรอนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้เวลานานอีกไหมครับ แต่ปกติแอปนี้ก็แอปทั่วๆไปก็ใช้เวลาไม่นานนะครับผมก็เขาบอกว่า 5-10 นาทีเนาะ ขั้นต่ำ 5 TRX นะครับผมในการเติมเนาะแต่ก็ต้องเติมมาจากหน้า Exchange 6 เหรียญนะ ถ้าใครจะฝากขั้นต่ำนะ เพราะว่าจะโดนภาษีไป1นะครับผม ถ้ามันเด้งเสร็จแล้วก็กด recharge ตรงนี้ได้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวรอไม่เกิน 10 นาที 5 นาที ก็น่าจะเข้าแล้ว โอเคครับ Binance เด้งแจ้งเตือนมาแล้วนะครับผมเติมไปตั้งแต่เนี่ยครับ สามทุ่มสิบสี่ เนาะตอนนี้ผมอยู่ที่ สามทุ่มสิบเจ็ด นะครับผมก็ 3 นาทีนะครับผมรวดเร็วว่องไวมากนะฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ complete นะ เห็นไหมถ้าเรา refresh ก็ complete นะครับเราไปกด recharge เลยเข้าไหม ตึ๊ด ยังไม่เข้าแอปนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคครับก็ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะครับผมก็เงินก็ทำการเข้าแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจาก 49 เหรียญก็เป็น 148 เหรียญนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่าผมจะได้วันละเท่าไหร่นะครับผมจากเดิมได้ 1.37 นะครับผมมา 148 คูณ 2.8% นะครับผมเท่ากับ ก็จะได้วันละ 4.144 TRX นะครับผมก็จะได้เยอะกว่าเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่าเติมไป 100 นะมากกว่าเดิมครึ่งหนึ่งนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากจะได้วันละเท่าไหร่ก็สามารถเติมได้ตามงบของตัวเองเลยนะครับผมมา ทำการถอนกันเลยดีกว่านะครับผมเห็นไหมฮะจะถอนได้วันละ 4.14 TRX นะครับผมตอนนี้ผมเหลือถอนได้ 2.77 นะครับเพราะว่าวันนี้ถอนเข้าไปแล้วเนาะ อันนี้ใส่เป็นจำนวนที่ถอนได้นะครับผมเหลือ 2.77 เนาะ ก็ใส่ password เข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ใส่ address ตรงนี้นะครับ deposit เนาะ confirm วันนี้ถอนไม่ได้แล้วเพราะว่าถอนไปแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็ฟรีไปเลยนะครับวันนี้ อดเลยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปเริ่มถอนกันใหม่วันหน้านะครับผม โอเคและทุกวันนะครับอย่าลืมเข้ามารับค่าคอมตรงนี้ด้วยนะครับผมทุกวันเลยนะครับผม นี่ สามารถรับได้ทุกวันนะครับผมนี่ตามนี้เลยแล้วก็ ถอนด้วยนะครับผมอย่าลืม รับแล้วก็ถอนด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ จะมาอัปเดตให้ดูประมาณนี้นะครับผม ใครมีอะไรสอบถามก็ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ